ก็ จะมาเล่น เซิร์ฟสงครามเตียงนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเล่นนะตอนนะ เพราะว่า เขาเล่นเซิร์ฟอื่นบางคน เขาไม่ว่างนะก็ นี่เราจะมาโปรโมท ไอ้ไม่ได้ ได้มาโปรโมทเรามาเล่นดีกว่า ใครอยากได้ก็บอก นะครับ นี้ก็คือขาดร้อยครับ ก็ ไม่ต้องตามเขานะครับ ก็ขอชิป ก่อนนะครับเพราะว่า มันอัดได้แค่สิบนาทีนะคะ ก็ถ้า มันไหนก็ บอกนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงกำลังจะเต็มเซิร์ฟแล้วนะครับ มันใช่ดิ ก็ตอนนี้เต็มแค่สิบหกคนนะครับถ้ามาเล่นนะครับก็คงดีนะครับ ก็อันนี้ ตอนนี้มีอยู่สิบห้าคนนะครับขาดอีกเป็นสิบหกคนครับก็ เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่นะครับก็ ใช้นี่เอานะครับก็เป็นเลเวลครับ ก็ขอบคุณคนที่สร้างสิ่งนี้ด้วยนะครับก็ สนุกดีนะครับถ้าใครได้เล่นนะครับ โอ้ เนี่ยมันมัน ถ้า ก็บางทีบางครั้งมันก็ยังไม่จบนะครับก็ดูขอ ให้ดูให้จบนะครับ ก็ มีก็เล่นกับเพื่อนผมนะครับแต่ตอนนี้เพื่อนผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็ให้มันต่อไปครับปล่อยมันนะ ก็อันนี้ใครไม่รู้นะครับ ก็ กดที่ตัว เอ บี ซี แล้วมันก็จะ มาให้เองครับ ผมไปบุกแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบนะครับ ก็ ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ ดีมากนะครับก็วิ่งไปทุบ ฐานเขาได้นะครับทุบเตียงนอนเลยครับมันได้อย่างก็เรียกอ้าว เพื่อนผมมันโง่นะครับปล่อยมันไปครับ แล้วผมไม่อยากได้ครับ ได้ยังไงผมก็ต้องตายอยู่ดีครับ ปล่อยมันครับ ปล่อยมันฆ่ากันไปก่อนแล้ว โอ้เพื่อนผมบุกมือเปล่าแล้วครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็น โอ้โห ช่วงที่ผมจะปลุกแล้วนะครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ โอ้โหแบบกากๆนะครับ ก็แบบนี้ครับโอ้อย่าเพิ่งครับโอ้ย ไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เหลือครับมันจะฟาดผมอีกแล้วครับ มันจะโกหกนะว่าบักมันหมดโอ้หมดจริงๆก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่จะไปได้แล้วครับ ยังไม่ครับแค่นี้นะ ก็มันกากากหนึ่งครับ โอ้โหทำไมมัน แบบเนี้ย ก็นี่ครับก็เป็นชื่อของผมเองครับเนี่ยครับ BOST แล้วก็ ที วี ครับ <laughs> ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะตั้งชื่ออะไรครับ ก็คนนี้ก็ สีแดงเปล่าเนี่ย คนนี้ก็สีแดง ก็ขออภัยกันด้วยนะครับที่ พูดไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเครื่องผมกากมากแล้วนะครับ ก็มันจะขุกขัดขานิดนึงนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับ โอ้ จบแบบกากๆแล้วเนี่ย ก็ เซิร์ฟผมครับก็จะบอกนะครับก็เซิร์ฟผมก็จะปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟผมผมก็ไปแบน ไอ พี คนอื่นครับเพราะว่า มีคนนึงครับของเข้ามาเกียนครับก็เลยแบน ไอ พี มันเลยครับ ก็ ผมก็ เข้าไม่ได้อีกแล้วครับ ตั้งแต่ วันที่ เท่าไหร่จำไม่ได้ครับ เมื่อวานเนี่ย ก็เป็นวันศุกร์ครับ จำวันที่ไม่ได้ครับ ก็ฐานแดงอีกทำลายครับก็กากบาททิ้งครับโอ้โห ฐานนี้โอ้โหถือว่าจะเก่งด้วยนะเนี่ย ก็ต้องมาหาฐานเก่งๆครับ โอ้ปล่อยมันไปครับปล่อยมันไป ไม่อยากใช้ทีนดีครับพวกกากๆครับ เออก็เอาไปกันด้วยครับแล้วแค่นี้มันก็ตี กันตายแล้วนะครับโอ้โหมันโง่ช่างโง่จริงๆเลยนะครับ ก็ขออภัยที่พูดผิดด้วยนะครับก็ พูดก็ไม่ชัดนะครับก็ตอนนี้ก็ ปวดปากนะครับเจ็บฟันครับ ก็ โอ้มันยังไม่รู้ตัวนะครับ มีใครกลับหลังไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเพื่อนผมจังหวะนะครับโอ้โห ไปแล้วครับโอ้ย ปล่อยมันไปครับปล่อยมันโอ้โหต้องช่วยเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมฆ่ามันตรงนี้ โอ้โหไหวนะครับไหวนะครับไหวอยู่แล้วครับเพื่อนผม ไม่ไหวก็ปล่อยมันไปครับโอ้โห ยอดเลยครับแต่มันยังตายครับทีมผมปล่อยมันไปครับ เราขอให้ผม เราขอให้ ผมว่าแค่นั้นแหละครับก็ปล่อยมันไปครับ โอ้คงจะเก่งน่าบอกนะดูครับ ก็จะไปปลูกแล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าคงจะได้ตัดภาพนะครับ หรืออาจจะมีช่วงที่สองก็ยังไม่รู้นะครับ โอ้โหแหลกมากแล้วนะครับ เครื่องผมมันกากครับ โอ้โห คนหนึ่งรู้แล้วครับคนหนึ่งรู้แล้วครับ แล้วผมอีกรู้แค่คนเดียวนะครับคนหนึ่งเขาค้างครับ เขากากครับเพื่อนผมบุกแล้วครับจ้องอะไรอ้าวไปหาเขาอีกแล้วครับโอ้โหแบบมันตีนมากเลยครับ โอ้โห ก็คราวนี้ก็เป็นคราวที่มี ที เอ็น ที ครับ นี่ครับ ที เอ็น ที ครับเอาไว้แบบนี้เลยครับ ก็เขาจะตายอ้าวเพื่อนผมตายแล้วนะครับ โอ้โหก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เครื่องผมมันกากนะครับ มันแค่ทุบทำลายได้เฉยครับ ก็ขอตัดภาพก่อน ก็ตอนนี้มันขึ้นไปอะไรผมไม่รู้นะครับ ก็เป็นฐานน้ำเงินนะครับก็บุก ไปได้อีกแล้วนะครับ ก็ โดยฐานสีแดงครับฐานสีแดงครับเออ โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ยผมว่าจะมาบุกครับ แต่เพื่อนผมมันที่แตกเอาไปก่อนครับ เห็นไหมครับก็ขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาเป็นช่วงที่บุกฐานสีเขียวนะครับ ก็ไม่รู้ครับว่า มันมีใยแมงมุมหรือกล่องกล่อง ไม่ทราบนะครับก็ เนี่ยนี่แหละครับคนที่เล่นคงจะรู้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ทีนทียัดลงไปครับ แล้วมันก็จะตายเองนะครับ ตายเองแล้วก็ลงมาทุบได้เลยครับ เนี่ยครับแล้วมันก็ตายครับ โอ้โห ก็ ก็เหลืออยู่แค่ฐานผมฐานแล้วนะครับ ก็เป็นฐานกักๆนะครับ แต่ไม่ทราบนะโอ้โห ไม่ทราบทำไม ถึงบุกได้นะครับผมผมมาของไว้ในกล่อง โอ้โหใจดีมากอ่ะ สรุปว่า ก็คนสองนี้คงจะด้วยกันนะครับของวันนี้ โอ้โห ก็ไม่ทราบนะว่ามันมีฐานครับ ถ้า เจ้าของเซิร์ฟได้ดูนะครับก็ขอ ให้ปรับปรุงนะครับว่าคนเหลือเท่าไหร่ครับขอมันอยู่ด้านข้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องมากดตรงนี้ดูครับ ก็เหลือบางครั้งมันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมครับแบบนี้ครับ ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เชิญปรับปรุงด้วยนะครับ ก็ใครที่สร้างเซิร์ฟใครที่สร้างเซิร์ฟสงครามเตียงจริงก็ บอกด้วยนะครับก็จะให้ โอ พี ถาวรเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ผมอยากได้เซิร์ฟ เป็นเซิร์ฟของผมนะครับก็ ใครที่เล่นเซิร์ฟผมก็ ช่วยเติมนิดนึงว่าไม่ถ้าไม่ช่วยเติมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถ้าอยากให้เซิร์ฟถ้าอยากให้เซิร์ฟมันเปิดอยู่นะครับ ก็ตอนนี้เซิร์ฟมันปิดไปแล้วครับเซิร์ฟหนึ่งครับอีกเซิร์ฟหนึ่งผม เปิดตั้งนานแล้วครับได้สองสามเดือนแล้วครับแต่ผมเติม ยังไม่เป็นครับเพิ่งมาเติมเมื่อวานนี่ครับ ก็ เซิร์ฟผมผมยังไม่บอกนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็บอกได้นะครับ อ่าผม ผมอาจจะอาจผมจะเอาเซิร์ฟเก่าก็ได้นะครับ ก็ ยังไม่ทราบกันด้วยนะครับ ก็เพราะขี้เกียจเติมครับ ก็ ขอตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไปฆ่าเขายังไม่ได้ครับ